มาถึงเรื่องเล่าชาวบ้านครับ นายเลิศเนี่ยเป็นคนนครปฐม เสร็จแล้วตอนนั้นนายเลิศเนี่ย บวชบวชหน้าไฟให้กับน้าเขยของเขา น้าเขยเขาก็เป็นคอเหล้าด้วยกันละ กินเหล้า จนนอนตัวแข็งทื่อตายไปเฉยๆพอน้าตายเขาก็ตั้งใจว่าจะบวชหน้าไฟให้เท่านั้น แต่พอบวชไปแล้วก็ชักจะไม่อยากสึกคิดว่าเอ๊ะอยู่ไปเรื่อยๆก็น่าจะดีเหมือนกัน เขาก็เลยอยู่ในผ้าเหลืองต่อ ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยบวชเขาบวชเรียนมาแล้วตอนหนุ่มๆเนี่ยเขาตอนนี้อายุมากเข้ากลางคนแล้วแต่บังเอิญว่าลูกเมียไม่มี ก็เลยไม่ต้องห่วงอะไร แต่จริงๆแล้วเขาก็ยังมีแม่ โยมแม่นี่แก่มากแล้วชื่อยายดวง แกยกมือท่วมหัวเลยอยากจะให้บวชจนตายคาผ้าเหลืองแกว่างั้น แกบอกมันเป็นฆราวาสจะกินแต่เหล้างานการก็ไม่หยิบจับทำอะไรก็ไม่สำเร็จเลาะแหละกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นโพรงอยู่อย่างนั้นแหละ ยายดวงก็เลยตัดปัญหาตามประสาที่แกคิดของแกเอง ว่าถ้าจะไม่ให้ลูกชายสึกก็ควรจะเอาเสื้อผ้าของเขาที่มีอยู่ในแจกคนอื่นไปให้หมดไม่มีเสื้อไม่มีผ้ามันคงไม่สึกอะ เสร็จแล้วแกก็แจกจริงๆแจกไปหมดเลยพอพระเลิศรู้เรื่องท่านโกรธเหลือเกิน ทำท่าจะสึก ญาติโยมและยายดวงรู้เขาต้องช่วยกันนิมนต์ให้บวชต่อ ท่านก็ไม่ยอมพบหน้าด้วยต้องค่อยๆพูดกันท่านถึงยอมอยู่ในผ้าเหลืองต่อไป ระหว่างบวชอยู่นั้นก็ได้กลายเป็นพระนักเทศไปเพราะว่าท่านมีความรู้มศห้า หนังสือนี่เก่งแตกฉานอ่านได้หมด ญาติโยมนิยมชมชอบ มีคนนิมนต์ให้ไปเทศเสมอ บางบ้านก็นิมนต์ให้ไปเทศที่บ้านเทศให้คนเฒ่าคนแก่เขาฟัง โดยเฉพาะครอบครัวหนึ่งชื่อครอบครัวครูพิสมัย เวลาไปเทศมีคนมาฟังกันหลายคนทั้งคนในบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านใกล้เคียงที่เลื่อมใสชอบฟังเทศ นางพิสมัยเจ้าของบ้านที่พระไปเทศเนี่ย อดีตเคยเป็นครูโรงเรียนมาก่อน มีลูกสาวคนเดียว ชื่อนุชอายุสักยี่สิบเอ็ดได้ ทีนี้ไปเทศหลายหนเขาก็เกิดชอบพอชอบพอลูกสาว ทีนี้ผ้าเหลืองร้อนนะสิจะสึก แล้วเวลาพระจะสึกนี่ใครห้ามก็ไม่ฟังแล้วนะ แม้แต่ยายดวงที่เป็นแม่บังเกิดเกล้าพูดก็ไม่ฟัง งานแต่งก็เลยจัดขึ้นตอนที่เจ้าบ่าวนี่ผมยังไม่ค่อยจะงอกขึ้นมาเลย ในเลิศนี่เคยมีเมียมาแล้วแต่ว่าแยกทางกันมานานมากตั้งแต่สมัยเมื่อเขาทำงานที่กรุงเทพ ทีนี้คนจะแต่งงานนี่ก็ต้องซื้อเสื้อผ้าใหม่หมดเพราะว่าเสื้อผ้าเก่าแม่ให้ชาวบ้านเขาไปหมดแล้ว นายเลิศก็ไปเลือกเสื้อผ้าที่ถูกใจก็ซื้อมาหลายชุดหลายตัว แต่ว่าเขามีเสื้อตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นตัวโปรดทีเดียว มันเป็นเสื้อลายสก๊อตสีแดงๆนะ ก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะเพียงแต่ว่าเขาชอบมัน เสื้อตัวนี้ เมียเขาบอกว่าจะต้องซักต้องรีดอย่างดีเวลาจะออกงานก็เอาตัวนี้แหละ ตัวเก่งเลย นุชบอกว่า ถ้าชอบก็ซื้ออีกตัวที่มาสำรองไว้เห็นใส่บ่อยเขาก็บอกว่าตัวเดียวพอถ้ามีสองตัวเดี๋ยวมันจะทำให้ไม่มีความสำคัญ จะทำให้เขาลำบากใจเวลาหยิบมาใส่ทำให้ต้องเลือกแม้ว่ามันจะเหมือนกันก็ตามเขาคิดตามแบบของเขาเมียก็ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไง อยู่กินกันมาปีเดียวเท่านั้นนายเลิศ ท่าไหนไม่รู้เกิดหัวใจวายตายเออเป็นลมตาย เป็นข่าวที่ไม่มีใครอยากจะเชื่อมากนักแต่มันก็เป็นไปแล้ว นุชก็เลยกลายเป็นม่ายตั้งแต่อายุยังน้อยลูกเต้าก็ยังไม่ทันจะมีด้วยกันเลย เสื้อผ้าที่ซื้อมาก็ใหม่ๆทั้งนั้นเลยน่าเสียดาย มุดนุชจะเก็บเอาไว้ก็ไม่ได้ใช้อะไรก็เลยแจกคนอื่นไป ให้เขาไม่หมดยกเว้นไอ้เสื้อตัวเก่งลายสก๊อตที่เขาชอบมากเนี่ยเก็บไว้เป็นที่ระลึกนึกถึงเขา แต่พอแม่ของเธอรู้ แม่ก็คือครูพิสมัย ก็มาพูดกับลูกสาวว่าแกจะเก็บเอาไว้ทำไมนะนั่นมันเสื้อคนตายให้ใครเขาไปเถอะหรือจะทิ้งไปก็ได้นะ นุชก็บอกแม่บอกไม่ทิ้งอ่ะแม่ก็จะให้ทิ้งถ้าไม่ทิ้งเองก็เอามานี่อ่าเดี๋ยวจะไปทิ้งให้ แย่งเสื้อกันขึ้นมา แต่นุชไม่ยอมเด็ดเดี่ยวมากครูพิสมัยก็เลยต้องเป็นฝ่ายโอนอ่อนผ่อนตาม ครูพิสมัยบอกว่าเอาเก็บไว้ แล้วเดี๋ยวลูกสาวมันก็คิดถึงแต่เขาอ่ะ เขาตายแล้วมันกลายเป็นอดีตไปแล้วชีวิตคนมันต้องเดินไปข้างหน้าอย่าไปจมปลักกับความหลังแกว่าอย่างนั้น แกก็พยายามหาจังหวะเหมาะๆ เพื่อจะลักเสื้อไอ้ลายสก๊อตสีแดงนะเอาไปทิ้ง โอกาสเหมาะมาถึงวันหนึ่งนุชลูกสาวไม่อยู่บ้านไปที่ตัวจังหวัดไปธนาคาร ครูพิสมัยก็เลยหยิบเสื้อลายแดงนะไปทิ้ง ไม่ได้เจาะจงให้ใครเอาไปทิ้งทิ้งไว้หลังหมู่บ้านนั่นนะมีศาลาพักร้อนอยู่หลังหนึ่งสำหรับคนไปนั่งพักหลบร้อนกันที่นั่นลมมันเย็น มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อนายอ้วนแต่ตัวไม่ได้อ้วนสมชื่อเราผอมเชียวอ่า แกเป็นคนรวยบ้านอยู่แถวนั้น เป็นคนรวยแต่ขี้งก อายุประมาณสักห้าสิบเศษๆนายอ้วนนี่มีอาชีพปล่อยเงินกู้ วันนั้นแกเดินผ่านมาจะเข้าบ้านแกพอดีเหลือบเห็นขณะจะเดินผ่านไป ตาแกไว พอเห็นสะดุดตาทันทีเลยนะของชาวบ้านเขานี่นะ แกก็มองซ้ำเสร็จแล้วแกก็ไปหยิบมาดูมันไม่ได้อยู่ในถุงนะครูพิสมัยเอามาวางไว้ไม่ได้ห่ออะไร นายอ้วนก็ดีใจมากรีบม้วนม้วนหนีบนักแร้แล้วก็เดินลิ้วกลับบ้านเลยกลัวเจ้าของก็จะมาเห็น เพราะเข้าใจว่าคงจะมีคนมาลืมเอาไว้ไม่ได้คิดว่าใครเขาจะทิ้งเสื้อลายสก๊อตสวยๆอย่างนี้ พอได้เสื้อไปถึงบ้านก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มองแล้วมองอีก จนเมียชื่อนางวี เห็นท่าทางเขาแปลกๆแล้วก็เสื้อแดงๆตัวนี้นางก็ไม่เคยเห็นมาก่อนก็เลยเอ่ยปากถามถามว่าไปเอามาจากไหน เขาก็ไม่ยอมบอกแต่ย้อนถามว่าสวยไหม อ่าเมียก็บอกสวยดี ไปเอามาจากไหนอ่ะ ซื้อมาจากที่ท่าฮะเขาก็ยิ้ม เขาก็บอกว่าใช่ซื้อมาแต่ในราคาศูนย์บาทว่าอย่างนั้นอ้าวหมายความว่ายังไงราคาศูนย์บาทมันก็ไม่ได้ซื้อสิ เมียก็เซาซีถามว่าใครให้เขามาเขาก็ไม่ยอมบอก กลับกำชับกำชาอย่าบอกให้ใครรู้เป็นอันขาดนะให้เก็บเป็นความลับเชียวนะ เขาตกลงซักตากอย่างดีด้วยตัวเอง คุยอวดกับเมียอย่างมีความสุขเอ่ยชมว่าเสื้อมันสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้ และที่สำคัญมันถูกยิ่งกว่าถูกซะอีกนะ พอเสื้อแห้งก็สั่งให้เมียรีดนางวีก็รีดให้อ่าเสื้อแขนสั้นลายสีแดงดูแล้วก็สวยดีเหมือนกัน แต่สงสัยเหลือเกินว่าใครให้มา นางวีก็คิดไปตามประสานะ คิดเลยเถิดไปขนาดว่าหรือว่าผู้หญิงอื่นจะซื้อมาให้แอบไปมีเมียน้อยหรือเปล่าเนี่ยฮะซื้อเสื้อมาให้สีแดงจ้ะ นางวีก็สงสัยเกี่ยวกับเรื่องเสื้อนั้นไม่หายแต่ก็ไม่ทันรู้ความจริง เสื้อนั้นก็ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยมากยิ่งขึ้นเพราะว่าตกกลางคืนอ่าคืนนั้นเองอ่ะมีเสียงดังโครมโครมในตู้เสื้อผ้า นางวีก็ไม่รู้มันเสียงอะไรแมวเข้าไปอยู่หรือยังไง นางก็ตื่นมาเปิดดูเสื้อผ้าดูค้นหาตามซอกตามมุมก็ไม่เห็นมีอะไรสักตัว คืนที่สองดังอีก ก็หาอีกก็ไม่เจอ ปลุกนายอ้วนให้ช่วยกันหา เขาก็งัวเงียงัวเงียมาช่วยอย่างสังกะตายนะอยากจะนอนต่อท่าเดียวก็หาไม่เจออ่ะมันดังตอนกลางคืนดึกๆจนเรียกว่าไม่กล้านอนในห้องนั่นแหละ ทีนี้ย้อนกล่าวไปถึงนางนุชอ่ะ กลับไปถึงบ้านตอนนั้นก็ไม่ได้สังเกตว่าเสื้อสก๊อตแดงของผัวน่ะอยู่หรือเปล่าผ่านไปถึงสามวันไปเห็นเขาว่ามันไม่มีแล้ว ก็เลยถามแม่ ทีแรกครูพิสมัยตอบบอกไม่รู้เรื่อง แต่พอโดนลูกสาวคาดคั้นหนักเขาก็เปิดปากสารภาพบอกเอาไปทิ้งแล้ว เพราะไม่อยากจะให้ลูกเก็บเอาไว้เดี๋ยวจะพาให้คิดถึงเขา ลูกก็ยังสาวยังแซ่อยู่อีกไม่นานก็คงจะมีคนมาชอบก็จะได้แต่งงานแต่งการกับเขาไป แต่นุชก็ออกไปตามหาเสื้อลายสก๊อตตัวนั้น ตามหาก็ไม่เจอถามใครก็ไม่มีใครรู้ ต่อมานี่ก็มีข่าวแว่วมาเข้าหูทีละน้อยมีคนเห็นนายอ้วนเนี่ย ใส่เสื้อลายสก๊อตแดงเนี่ยเสร็จแล้วเขามาบอก นุชก็สอบถามก็ได้รายละเอียดว่ามันน่าจะใช่เสื้อของนายเลิศ แต่ก็ไม่ได้ไปขอดูที่บ้านเขา ผ่านไปหลายวันที่นี่เห็นด้วยตาตัวเองเลยก็มั่นใจว่าใช่เลยทีเดียว ก็เพราะว่าในอ้วนสวมเสื้อตัวนั้นน่ะไปงานบวชคนใกล้บ้าน นุชก็ไปช่วยงานอยู่ที่นั่นก็เลยเห็นชัดๆแต่ว่าเธอก็ไม่ได้เข้าไปถามอ่ะเพราะว่าไม่แน่ใจจะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่าในอ้วนเขาเป็นคนมีเงินเขาอาจจะซื้อมาเองเสื้ออย่างนี้มีขายที่ตลาดมากมายใครก็ซื้อมาใส่ได้ ทีนี้ในอ้วน ที่กำลังกินเลี้ยงอยู่ในงานเนี่ยปรากฏว่าวันนั้นแปลกกินข้าวเข้าไปแล้วเกิดเหงื่อแตกพลากพลาก หน้าตาเนื้อตัวนี่เปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อนะ เสร็จแล้ว แกก็บอกว่าร้อนอ่าร้อนจังเลยร้อนอะไรอย่างนี้ทำไมมันร้อนจังเลยแปลกคนอื่นไม่มีใครร้อนนะ ในอ้วนร้อนจนทนไม่ไหวปลดกระดุมถอดเสื้อออกนะถอดเสื้อเลย นั่งตัวเปลือยอย่างนี้ บอกไอ้เสื้อตัวนี้ใส่ที่ไรมันเกิดอะไรแปลกๆทุกทีอ่ะมีคนถามว่าแปลกยังไงในอ้วนก็บอกว่ามันมักจะร้อน เนื้อผ้ามันก็ไม่ได้หนาเหนออะไรนี่คงจะเป็นผ้าฝ้ายผสมกับอะไรสักอย่างละมั้ง แต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ใส่ที่ไรร้อนทุกทีแต่วันนี้มันร้อนผิดปกติมันร้อนมาก อีกคนก็บอกว่าคงจะกินอะไรเข้าไปที่มันเผ็ดๆละมั้งก็เลยทำให้ร้อนข้างใน ในอ้วนก็บอกว่าเปล่าไม่ใช่ไม่ได้ร้อนใน แต่มันร้อนข้างนอกอะเหมือนกับมันร้อนมาจากเสื้อนั่นแหละว่างั้น เขาก็คุยเรื่องเสื้อกันเอะอะเอะอะคนก็สนใจบ้างไม่สนใจบ้าง แต่ที่เขามองมองกันก็คือเห็นในอ้วนถอดเสื้อเปลือยตัวล่อนจ้อนอะคนอื่นไม่มีใครเขาใส่เขาถอดเสื้อกันนี่นะดีนะไม่ถอดกางเกงซะด้วยเมียในอ้วนมาด้วยอ่ะ มางาน มองผัวแล้วก็เปรยกับเพื่อนบอกสงสัยจะบ้าแล้วผัวฉัน แล้วก็เดินก็ไปหาไปคุยกันในอ้วนก็เลยหมดอารมณ์กินเลยเดินออกไปกลับบ้านเลยเมียก็ตามไป พอไปถึงบ้านในอ้วนก็โยนเสื้อทิ้งไม่เอาแล้ว เมียก็ไม่ได้เก็บอ่ะมันก็ตกอยู่ที่ม้านั่งหน้าบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้สองผัวเมียตกใจก็คือเนื้อตัวในอ้วนนี่พองแดงยังกระโดนไฟลวก ปวดแสบปวดร้อน ร้องลั่นโอ้ยโอ้ยทนไม่ไหวแล้วว่าอย่างนั้น เมียต้องพาไปโรงพยาบาล หมอถามว่าโดนไฟลวกใช่ไหมก็บอกว่าไม่ใช่ หมอถามว่าโดนอะไรก็ตอบไม่ได้ แต่หมอระบุว่าโดนไฟลวก เนื้อตัวในอ้วนผุพองหนังลอกเห็นเนื้อแดงๆข้างในมีน้ำเหลืองไหลเยิ้มออกมาพอกลับมาบ้านแมลงวันบินตอมมันหึงเนี่ย เจ็บปวดทรมานมากหน้าบิดหน้าเบ้ หมอก็ให้ยาทั้งยากินยาทา ยิ่งกินยิ่งทาดูมันจะยิ่งลุกลาม ในอ้วนก็ถามเมียบอกเสื้ออยู่ไหนอ่ะนะ อ้าว ก็แล้วเอาเอาไว้ที่ไหนอ่ะ ก็ฉันโยนไว้ที่ม้านั่งก็คงโยนอยู่ที่นั่นแหละ เอามันไปเผาเลยไม่ต้องเอาไว้แล้ว นายอ้วนออกคำสั่ง เมียไปที่ม้านั่งแต่มองไม่เห็นเสื้อสก๊อตตัวนั้น ข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเล็กก็เลยรู้กันทั้งหมู่บ้าน นุชได้ยินได้ฟังรู้หมดและแน่ใจว่าเสื้อนั้นน่าจะเป็นของนายเลิศ ผัวเธอ นุชออกจากบ้านตั้งใจจะไปบ้านนายอ้วน ไปถึงก็เห็นเมียนายอ้วนกำลังยืนหันรีหันขวางอยู่ใกล้ๆกับม้านั่งก็ถามมามองหาอะไรอยู่เหรอ เมียนายอ้วนก็ตอบไปกำลังหาเสื้อ นุชก็ได้โอกาสถามเรื่องเสื้อตัวนั้น แล้วก็ได้รู้ว่านายอ้วนเนี่ยเก็บได้มาจากศาลาหลังหมู่บ้านทีนี้เอาใช่แน่แล้วนะเป็นเสื้อของผัวแน่ นุชก็เลยเล่าเล่าให้เมียนายอ้วนฟังถึงเรื่องราวทั้งหมด เมียนายอ้วนก็เบิกตาขว้างเนี่ย งั้นมันก็เป็นเสื้อปะความจริงอยากจะพูดเป็นเสื้อผีสิงเนี่ยนะว่าเสื้อคนตายแต่ว่า ก็พูดอยู่แค่นั้นเนี่ย ทีนี้นุชก็อยากจะได้เสื้อคืนแต่มันก็ไม่อยู่ซะแล้วนะทำไงอ่ะอ่า ยังไงเสียเมียนายอ้วนก็คิดได้ว่าตัวจะต้องทำยังไงแล้วล่ะ พอนุชกลับไปแล้วเมียนายอ้วนก็รีบไปบอกผัวเล่าให้ฟังหมดอ่ะอ่า ว่าเสื้อนี่เป็นเสื้อของใครมันมายังไง ทีนี้ก็เอาละสิ ไปขอขมาลาโทษเอาธูปเอาเทียนมาจุดกันขอขมาลาโทษต่อดวงวิญญาณของนายเลิศ ปรากฏว่าแผลดีขึ้นทันตาเห็น แทบจะไม่ต้องกินยาก็หายแต่ก็ทิ้งรอยแผลเป็นเอาไว้บนเนื้อตัวของนายอ้วน เป็นริ้วรอยที่คอยเตือนให้เขาคิดหน้าคิดหลังก่อนจะหยิบฉวยข้าวของที่ไม่รู้ที่มาที่ไปไปเข้าบ้านเอามาใช้ ปรากฏว่าเสื้อหายไป นุชตามหาเงี่ยหูฟังข่าวว่าใครได้เสื้อไป ก็ไม่มีข่าวให้ได้ยิน ถ้าหายสาบสูญไปแล้วก็แล้วไปเหอะ ทีนี้ที่ห่วงก็คือถ้ามีคนเก็บได้แล้วเอาไปใช้เนี่ยมันเกิดปัญหาอีกก็จะเป็นบาปกับวิญญาณนายเลิศ เธอก็ไม่อยากให้มันเกิดเรื่องร้ายๆอีก เธอก็หารือเรื่องนี้กับบรรดาเพื่อนๆทั้งหลายก็ยังหาทางออกไม่เจอไม่รู้จะทำยังไง จนกระทั่งได้ข่าวระแคะระคายจากเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าแม่ของเธอได้ได้เสื้อสีแดงๆมาให้พ่อ พ่อไม่กล้าสวมใส่มันแม่ก็เก็บเสื้อเอาไว้จะใส่เองอ่า เสร็จแล้วนุชก็ไปที่บ้านหลังเนี้ย เป็นบ้านหลังใหญ่ไม้ทั้งหลังหลังคากระเบื้องอ่าก่อสร้างอย่างดี บ่งบอกฐานะเจ้าของเป็นคนรวย พอเจอเจ้าของบ้านนี่เป็นผู้หญิง แกก็ไม่ยอมรับว่าแกได้เสื้อมานะ เสร็จแล้วนุชก็บอกให้แกรู้ว่าเสื้อตัวนั้นน่ะเป็นเสื้อที่มีอันตรายอย่าใช้อาจจะเดือดร้อน อย่างในอ้วนที่เนื้อตัวพองตัวไหม้เนี่ยอ่า แกก็ส่ายหน้าอย่างเดียวบอกไม่รู้ไม่เห็นเรื่องเสื้อตัวนั้น ปรากฏว่าสองวันต่อมายายคนนั้นแหละถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรีบ เร่งด่วนเลยเพราะว่าสลบเหมือดนะไม่ฟื้น ที่คอมีรอยมันก็โดนบีบ นับไปยังโชคดีมาถึงมือหมอแล้วหมอ ช่วยฟื้นขึ้นมาได้ พอเขายังชั่วก็เล่าว่านอนกลางคืนเอาไอ้เสื้อสก๊อตสีแดงที่เก็บมาเนี่ย เอามาวางไว้ที่หน้าอกใกล้ๆคอ นอนหลับอยู่ท่าไหนไม่รู้มันมารัดคออ่าดิ้นพลาดพลาดหายใจไม่ออกดึงก็ไม่ออก ผัวนอนอยู่ข้างๆก็ไม่รู้เรื่องเลยเอาแต่ส่งเสียงกรนครอกครอกไม่รู้เหนือรู้ใต้แม่น่าโมโหจริงๆนะ ถามว่าได้มาจากไหนก็บอกได้เสื้อตัวนี้มาจากม้านั่งหน้าบ้านนายอ้วนเนี่ย แกก็เลยเอาเสื้อรีบมาคืนให้นุช นุชก็หารือแม่กับญาติรวมทั้งคนเฒ่าคนแก่อีกหลายคนว่าจะทำยังไงกับไอ้เสื้อผีสิงตัวนี้ดี ทุกคนก็ลงความเห็นว่าสมควรจะเผาทิ้งไปจะได้หมดสิ้นกัน เก็บไว้ก็อาจจะทำให้เดือดร้อนกันอีก บ่ายวันนั้นแดดร้อนเปรี้ยงบริเวณลานบ้านนุชก็เอาเสื้อออกมา จุดธูปบอกเล่าดวงวิญญาณในเลิศสามี แล้วนุชก็เป็นคนเผาเอง ลมพัดขี้เถ้าปลิวฟุ้งหายไปในพริบตาเดียวอ่า ครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐม เรื่องเสื้อผีสิงนี่ก็ลือกันอ่า ภาษิตของเรื่องนี้ก็คือหมายถึงว่า อย่าไปเอาของอะไรที่เราไม่รู้ว่านอนปลายเท้านี่เข้ามาในบ้านไม่ว่าจะเป็นของเป็นคนแล้วนะอ่า อะไรที่มันแปลกๆเนี่ยอย่าได้ไป ไว้วางใจอ่าเกิดนิยมชมชอบอะไรขึ้นมาเพราะที่มาที่ไปของมันนี่เราไม่รู้นะครับ มันอาจจะเป็นเหตุที่เกิดอย่างเช่นเรื่องเสื้อตัวนี้ ที่จังหวัดนครปฐมครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ